ปลูกทุกอย่างที่กิน กินทุกอย่างที่ปลูก จุดเริ่มต้นก่อนจะมาเป็นสวนที่ส่งผักสู่ร้านค้าชั้นนำจากที่เคยติดหนี้นะครับ สู่การสร้างรายได้ที่มั่นคง มาดูกันซิว่าที่สวนแห่งนี้เนี่ยเขามีดียังไง ติดตามไปกับ KUBOTA Smart Idol ครับ สวัสดีครับผมอยู่กับผมโบธนากรนะครับกับ KUBOTA Smart Idol เราจะพามาเจอกับเกษตรกรไอดอลได้เห็นการใช้ชีวิตที่น่าสนใจนะครับแล้วก็วิถีทางการเกษตรที่ต้องบอกว่าทั้งช่ำชองแล้วก็เชี่ยวชาญกันเลยทีเดียว วันนี้เรามาอยู่ที่นี่ครับ สวนศรีบุญนาคที่จังหวัดชัยนาทครับ วันนี้เรามีนัดกับพี่อมรพี่อมรเป็นเจ้าของสวนนะครับ ไปตามหาพี่อมรด้านในกันดีกว่านะครับไปครับ พี่อมรครับ ฮัลโหล จุก พี่อมรพี่อมรครับสวัสดีครับพี่
สวัสดีค่ะ
พี่เห็นพี่อมรป่ะครับ
เนี่ยค่ะพี่อมร
นี่คือพี่อมรพี่อมรสวัสดีทีครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
พี่อมรว่าแต่เมื่อกี้ผมเดินหาเนี่ยจะมาสวนพี่อมร
ค่ะ
มีแต่ท้องนาไม่เห็นสวนเลยอ่ะ
เดี๋ยวสวนอยู่ข้างในเดี๋ยวพาไปดูใช่ค่ะ
เอาอยู่ด้านนี้ใช่ไหมครับ แล้วเดี๋ยวนะ ที่พี่อมรนี่ทำอะไรอยู่ครับตอนนี้
อันนี้จัดของอยู่ค่ะ เพราะว่าเดี๋ยวจะมีลูกค้ามารับอีกชุดหนึ่ง
ครับ
เมื่อเช้านี้เยอะกว่านี้ แต่ว่าเขามารับกันไปหมดแล้ว
โอ้ไปอะไรบ้างพี่อมรเล่าให้คุณผู้ชมฟังนิดนึงครับ
ปลูกเองนะคะ ก็ถ้าในส่วนนี้จะมี
กล้วยหอมทอง มีมะนาว กล้วยน้ำว้าส้มโอกล้วยไข่
นี่คือมีทั้งแปลงนาแล้วก็มีสวนคือทำไปด้วยกันอย่างเงี้ยเหรอพี่อมร
ใช่ค่ะ
โหสุดยอดเลยอ่ะแล้วรถที่มารับอย่างเงี้ยคือรับไปที่ไหนครับพี่อมร
ก็จะมีเดอะสตรีทที่รัชดาค่ะ
ครับ
เดอะวอล์กที่นนทบุรี
รถที่ไหนนะฮะพี่อมร
เดอะวอล์กที่นนทบุรีค่ะ
อ๋อนึกว่านึกว่ามันคนละที่กับที่ผมเคยไป
ตื่นเต้นตื่นเต้น แล้วก็เดอะวอล์กที่เกษตรนวมินทร์
ครับผม
ค่ะ
แล้วอยู่ดีๆเนี่ยผลผลิตจากไชน่าเนี่ยมันส่งไปตรงนู้นได้ยังไงอะครับพี่อมร
ก็เราก็ไปออกตลาดสินค้าการเกษตรของอำเภอเรานะคะ
ครับผม
แล้วเราก็มีผู้บริโภคที่เขาสนใจเข้ามาทดลองชิมมาชอบสินค้าของเรา
และเขาชอบ
เขาชอบ เขาชอบแล้วเขาก็นำไปจำหน่าย
ครับ
ต่ออีกทีหนึ่ง
ฟังแบบนี้จริงๆแล้วง่ายมากเหมือนกันนะครับเส้นทางกว่าผลไม้หรือว่าผลผลิตจะเดินทางไปกรุงเทพเนี่ยไม่เห็นยากเลยพี่อมร
ค่ะ มันก็เหมือนไม่ยากแต่มันไม่ง่ายเลยนะคะ เพราะว่าหนึ่งเนี่ยตัวผลิตภัณฑ์พวกนี้ก็จะต้องมีสินค้า ความเป็นมาตรฐานของสินค้าเกษตรปลอดภัย มันมีปัญหาในระหว่างทางอีกนะคะผลผลิตของเราเนี่ยในช่วงแรกๆเนี่ยเราผลิตไม่ทัน
ครับ ครับกับความต้องการในกรุงเทพ
เนาะ กับความต้องการของเขา เราก็มาขยายแปลงให้กับเกษตรกรในพื้นที่ของเราปลูกนะคะ
ครับ
ก็จะเป็นเรื่องของความเข้าใจในการทำให้ได้มาตรฐานแหละ มันก็เลยต้องมีเกณฑ์มาตรฐานที่ทำให้เท่ากัน ไม่ว่าจะเป็นนะคะ
ครับ
การลดการใช้สารเคมีเขาเรียกงั้นค่ะ
ครับ
เพื่อ เว้นระยะการเก็บเกี่ยวให้ได้มาตรฐาน
อืม
เสร็จแล้วมันจะมีเรื่องของการขนส่งนะคะ
อีกไหมฮะ
แต่ว่าในช่วงที่เขาไม่สะดวกมารับเราจะต้องเข้าไปส่งเขาในกรุงเทพ
ครับ ครับผมฟังเยอะๆคิ้วชักย่นแล้วคือไม่ง่ายเลยนะฟังไปฟังมาจริงๆแล้วเส้นทางนี้
ค่ะ ค่ะ
ไม่ง่ายเลยแต่พี่อมรก็สามารถฝ่าฟันอุปสรรคทั้งหมดมาได้เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าเส้นทางของพี่อมรเนี่ยเขาฝ่าฟันได้ยังไงเขามีเทคนิคยังไงแล้วเริ่มต้นมาเป็นเกษตรกรได้ยังไงเดี๋ยวพี่อมรเนาะ
ไม่ไม่ง่าย ค่ะ ได้ค่ะ เดี๋ยวพาไปดู
โอเค
เยอะแยะเลย เดินไหวหรือเปล่าเท่านั้นเอง
โอ้สบายอยู่แล้วพี่อมรลุยเลยได้ปะ
<laughs> ได้เลยได้เลยค่ะไปเลยค่ะ
อ่ะงั้นไปเลยนะครับขออนุญาตนะครับไปคุณผู้ชมครับ
ได้
เดี๋ยวเราไปดูโซนนี้ด้วยเห็นว่าแต่ก่อนจอดรถพอร์เช่ไว้แต่ว่าตอนนี้เอาออกแล้วก็เปลี่ยนเป็นขายไปแล้ว
น่ะ ขายขายแล้วมาทำสวน
เป็นศูนย์เรียนรู้
ขายมาทำโรงเห็ด
เนี่ยพูดไปเรื่อยคนก็เชื่อเนี่ยพี่อมรไปดูนี่นะเอาใช่ใช่ใช่
ซ้ายซ้ายซ้ายลงซ้ายซ้ายซ้ายขาย
สรุปที่ใครเนี่ยทางนี้ใช่ไหม
โอ้
ไปทางนี้โอ้เดินกันผิดเดินกันถูกที่อยู่ตอนนี้เนี่ยคือเพาะกระป๋องเพาะขวดขายหรือว่ายังไงไม่ไม่เห็นมีผลผลิตอะไรเลยนี่คืออะไรฮะ
มาค่ะมาค่ะ อันนี้ อันนี้คือเห็ดค่ะ เป็นเห็ดนางรมเทา เราจะใช้ก้อนฟางที่มาจากเห็ดนะคะ
อ๋อ
มาเปรียบเทียบให้ชาวบ้านดู อันนี้ทำจากขี้เลื่อยในหัวพี่นะคะ มัน
ก็คือถ้าเป็นแบบ
มันอาจจะโผดปนได้
ภูมิปัญญาชาวบ้านเดิมๆเนี่ยจะใช้ขี้เลื่อยเอาแต่นี่คือใช้ฟาง
ใช่ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ขี้เลื่อยเราต้องซื้อเขา
อ๋อ แต่ฟางเนี่ยมีอยู่ในสวนอยู่แล้ว
มีอยู่ในมีอยู่ในแปลงนาของทุกคนอยู่แล้ว ในรอบๆสวนพี่อยู่แล้ว
ครับผม
ทีนี้เราก็มาปรับให้ชาวบ้านเห็นว่าจริงๆฟางก็ทำได้
ครับ
ค่ะ แล้วก็มาเปรียบเทียบให้ดูเรื่อง เอ่อ เขาเรียกปริมาณการออก
ปกติถ้ามันใช้เสร็จตรงนี้เนี่ยมันไปทำอะไรต่อได้ครับ
ก็เอาไปทำปุ๋ยได้ เอาไปทำเชื้อ
อ๋อได้เหมือนกัน
เอ่อ เพาะเห็ดฟางต่อได้ค่ะ
ประหยัด
ประหยัดลดต้นทุนแล้วก็รักษาสิ่งแวดล้อมไปด้วยกันค่ะ
อืม สุดยอดมากอันนี้คือเริ่มแรกจริงๆก็คือมีนาอยู่แล้ว
ใช่ค่ะ ทำนาขาดทุน
ครับ
พอมาถึงตอนนี้มันก็เลยกลายเป็นแรงผลักดันหนึ่งที่เราต้องสู้ต่อ
ครับ
นะคะ ก็เลยลองมาปรับพื้นที่นาผืนนี้
ครับ
สิบสองไร่สามงานค่ะ
ครับ
มาเป็นสวนผสม
ครับ
นะคะ
ก็เอาเป็นว่าตอนนี้มันก็เลยกลายเป็นผลผลิตที่มันเห็นเยอะแยะมากมายจริงๆมันเริ่มมาจากแค่นาข้าวนี่แหละ
ใช่ นี่ใช่
แล้วค่อยๆไล่กันไปเรื่อยๆที่พี่อมรเล่ามาเนี่ยต้องบอกว่าผลผลิตของพี่อมรเนี่ยมีหลายอย่างมากๆถ้าพูดถึงรายได้หลักๆของสวนนี้เนี่ยมาจากอะไรบ้างพี่อมรช่วยแจกแจงให้เราพอจะทราบเป็นตัวอย่างได้ไหม
ใช่เลย ใช่ค่ะ ได้ค่ะเฉลี่ยต่อเดือนเนี่ยอยู่ประมาณ
ครับ
สี่หมื่น บาท
อุ้ยโอเคนะ
ก็ไม่ลำบากค่ะ
ใช่แล้วก็ยังมีแปลงข้าวอีกแต่ว่าแปลงข้าวต้องใช้ระยะเวลาหน่อย
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ อันนั้นเป็นสี่เดือนเราเก็บไว้ใช้หนี้ไง
ครับ
อันนี้เรากินอยู่ใช้ แล้วก็ดูแลสวนของเรา
ขนาดไหน
มันอยู่กันเข้าไปยังไงหมด เดี๋ยวเข้าไปดูด้วยกันนะคะ
นั่นน่ะสิครับไปพี่อมรไปดูกันครับ
ครับ พอเรามาถึงตรงนี้เราก็จะเห็นต้นส้มนะคะแล้ว
โอ้ โหต้นส้มมันก็ไม่ได้สูงมากเนาะ
มันไม่มีลูกพี่มอนมีรายได้จากมันได้ยังไงนะคะ
ครับ
ก็นี่
จากอะไรตัดชำ
ใช่ อันนี้ก็เขาเรียกว่าตุ้มตอนนะคะ
ครับ
เราตอนกิ่งขายเขาเรียกว่าการขยายกิ่งพันธุ์ส้มด้วยการตอนกิ่ง
สุดยอดเลยอ่ะแล้วนอกจากนี้มันยังสามารถแปรรูปไปทำอะไรได้อีกไหม
นะคะ ได้ ไปที่ลูกใช่ไหมคะเราก็ในลูกอ่ะ
ครับจะหยิบอะไรจะหยิบอะไร
อยากจะจะขายของจะโชว์ของ
จะขายอะไรหรือเปล่า
อันนี้เขาเรียกว่ายาหม่องจากเปลือกส้ม
อ๋อนี่คือยาหม่องเนี่ยแน่ๆแหละแต่ว่ามันทำจากเปลือกส้มเหรอครับ
นะคะ ใช่ค่ะ ทำจากเปลือกส้มของที่สวนเรา
นี่ฝานี้เลย
นะคะ
ส้มต้นหนึ่งจริงมันสามารถสร้างรายได้ให้เราแบบโอ้โหมหาศาลเหมือนกันนะ
ค่ะใช่ค่ะแต่ที่นี่เนี่ยต้องบอกด้วยว่าเราได้ จี ไอ แล้วเราถูกพิสูจน์แล้วว่าเราเป็นส้มโอขาวแตงกวาแท้ของจังหวัดชัยนาทจี
ครับ เนี่ยพี่พี่
ไอคือลักษณะบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์ว่าปลูกที่นี่เท่านั้นถึงจะอร่อย
ครับ อ๋อเหรอ
ใช่
สุดยอดเลยอ่ะ
นี่ค่ะเขาเรียกว่าพืช
เหมือน
จี ไอครับ
ขอดูผลมันหน่อยได้ไหมฮะ
นี่ครับผม
โอ
นี่คือ้ลูกส้มส้มที่กำลังจะเข้าห้าปีนะคะเรามีผลผลิตขนาดนี้ถือว่าเยอะเพราะว่าปกติอะส้มโอเนี่ยมันจะต้องรอห้าปีเต็ม
ส้มโอ ครับ ครับ ครับ
ห้าปีไปแล้วอย่างเงี้ยค่ะถึงจะให้ผลผลิตใช่ค่ะ
ถึงจะเริ่มเก็บเกี่ยวผลผลิตได้ ซึ่งหลังจากห้าปีไปแล้วเราสามารถเก็บเกี่ยวได้อีกยาวๆเลยเปล่าอ่ะพี่อมร
ใช่อีกสี่สิบปีค่ะ
หลังจากห้าปีคือเก็บไปเรื่อยๆสี่สิบปี
ใช่ค่ะถ้าไม่ตายก่อนนะคะ
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่อมรครับแล้วไอ้เทคนิคหรือว่าองค์ความรู้ต่างๆเนี่ยพี่อมรไปเอามาจากไหนอะครับ
ก็มีหน่วยงานรัฐค่ะเขาก็พาไปดูที่โน่นที่นี่ที่นั่นนะคะเสร็จแล้วก็มีพาไปดูที่คูโบต้าฟาร์ม
ครับ อืมครับ
นะคะในเรื่องของการใช้เทคโนโลยีต่างๆครับ
พี่อมรผมสงสัยอย่างที่มันกว้างใหญ่ไพศาลสิบสองไร่สามงานมีทั้งดินทั้งน้ำขนาดเนี้ย
ครับ
ใครมาช่วยพี่อมร
ก็พี่มอนใช้เครื่องยนต์ค่ะเป็น ช่วยในการ
อ๋อเหรอฮะทุ่นแรง
วิทย์น้ำสูบน้ำของเราใช่เป็นเครื่องทุ่นแรงของเราใช้คูโบต้า
อืม ครับ
นะช่วยสูบน้ำที่นี่ใช้หนึ่งตัว
ก็เรียก ตรงนี้แค่ใช้แค่หนึ่งตัวแล้วมีส่วนไหนที่ใช้อีกไหมครับ
ใช่ ที่นาพี่ใช้อีกห้า
โอ้เข้าใจแล้วพี่อมรถึงได้ทำเกษตรแบบสิบสองไร่
ห้าตัว สิบสองได้
โดยที่ผิวพรรณยังดูดียังสวยอยู่เลยก็คือไม่ต้องตากแดดเยอะ
ใช่ ระบบน้ำ ใช่ค่ะ
มีตัวช่วยไง
เรามีตัวช่วย
อืม
เรามีระบบน้ำเรามีเครื่องจักรกลที่ช่วยเราในเป็นเครื่องทุ่นแรง
ครับ ครับ อืม
ค่ะ
โอ้โหทำไมมันใหญ่โตอย่างเงี้ยพี่อมร
เป็นไงคะมะละกอฮอลแลนด์ของเราเจ็ดร้อยหกสิบต้นงามมากตอนนี้
โอ้แล้วมันงามด้วย จะแปดร้อยต้นอยู่แล้วไม่เล็กๆแล้วอย่างเงี้ย
ใช่ค่ะ หน่อยหนึ่งค่ะหน่อยหนึ่งนะคะ
และนี่คือยังไงเราเห็นงามๆงี้โบสามารถเข้าไปชิมไปซื้อได้เลยไหม
ตอนนี้มีเจ้าของหมดแล้ว
บ้าพี่อมรหมายถึงว่าเจ้าของก็คือเอ่อคนในบ้านเราหรือว่ายังไงฮะ
ใช่ ถ้าแปลงนี้เนี่ยฝรั่งมาจองไว้แล้วค่ะ
ครับ อ๋อเหรอครับ
เนาะฝรั่งมาจองไว้
ไม่ได้ส่งกรุงเทพไม่ได้ส่งอะไรส่งไปเมืองนอกเลย
ไม่ได้ส่งที่กรุงเทพเลยนอกอย่างเดียวค่ะค่ะ
ทีนี้ขออนุญาตถามพี่อมรได้ไหมว่าถ้าสมมุติว่าเราขายผลผลิตทั้งหมดในแปลงเนี้ยทั้งหมดนี้เลยนะ
ค่ะ
จะได้เป็นเม็ดเงินประมาณเท่าไหร่เอายังไม่ต้องหักต้นทุน
ค่ะ มะละกอเนี่ยมันจะเก็บทุกสี่วัน
ครับ
เราเราเคยเราที่เราเคยทำมาได้เราจะได้เดือนละประมาณหนึ่งแสนบาท
โอ้โห
ต่อสี่วัน
รวมๆแล้ว เยอะนะเยอะนะให้เห็นคือไม่ได้ว่าจะมาอวดร่ำอวดรวยนะแต่อยากให้เห็นว่าการเป็นเกษตรกรมันทำได้
แต่อยากให้เห็นว่ามันทำได้ค่ะใช่มันอยู่ที่วิธีคิดค่ะอยู่ที่การศึกษาเรียนรู้แล้วเอานวัตกรรมมาใช้
ครับ สุดยอดถ้าพูดขนาดนี้ขออนุญาตไปดูของจริงนิดนึงได้ไหมพี่อมร
ไปดูใกล้ๆนะคะ
สุดยอด
ทั้งหมดทั้งมวลที่เราแก้ไขกันมาเนี่ยมันเลยมาเป็นวิถีชีวิตของวันนี้
ดีจังเลยอ่ะ แล้วพอมาถึงยุคนี้นวัตกรรมก็มีส่วนมาช่วยเหลือเราได้เยอะมาก
มาก เพราะฉะนั้นในภาคเกษตรเราขาดแคลนแรงงาน
ครับ
มันเลยต้องมีส่วนมาเติมเต็ม
อืมอืมอืม
ทำให้ภาคเกษตรของเราเคลื่อนต่อได้
ผมว่าไม่มีอะไรติดค้างกับสวนมะละกอตรงนี้แล้ว
<laughs>
ไปแปลงนาเลยดีกว่า
ไปนากันดีกว่า เดี๋ยวพี่จะพาเข้าไปดูห้าเครื่องยนต์ในทุ่งนาของพี่
เอ้าช้า
อัศวิน อัศวินห้าเครื่องยนต์ของพี่
อ้าวงั้นเดี๋ยวไม่รอช้าไปลุยเลยดีกว่า
เดี๋ยวไปดูกัน ไปกันค่ะ
ไปครับ และตอนนี้เราก็มาอยู่ที่แปลงนาของพี่อมรแล้วซึ่งต้องบอกว่ากว้างใหญ่มาก
ค่ะ อย่างการทำนาของเราเนี่ยเป็นดินและน้ำเนี่ยเป็นเรื่องสำคัญนะคะ
ครับ
เวลาเราจะทำนาในฤดูกาลที่เราจะต้องเตรียมดินเนี่ยเราจะต้องทดน้ำถ้าเป็นสมัยก่อน
ครับ
ทดให้น้ำสูงขึ้นและให้ไหลลงที่ต่ำ
อ๋อมันเป็นการปรับระดับน้ำในนาของเรานี่แหละ
นะคะ ใช่ใช่ค่ะให้ไหลเข้าไปเพื่อให้เรามีน้ำเตรียมเพื่อที่จะทำทำพื้นที่ให้พร้อมกับการเพาะปลูกนะคะพอเปลี่ยนไปยุคสมัยเปลี่ยนไปเราก็มีเครื่องยนต์มาช่วยนะคะในการสูบน้ำก็เหลือวันกับคืนหนึ่ง
ครับ ครับผม ครับ อืม อ๋อ ก็คือเครื่องยนต์ดีเซล KUBOTA ตรงนั้นนี่แหละ
ใช่ค่ะ พอเราเก็บเกี่ยวเสร็จแล้วเนี่ยนะคะ เราก็จะให้ทางฟาร์มโคนมเนี่ยเอาเครื่องจักรของเขา เครื่องอัดฟางของเขาเนี่ยมา
ครับ ครับ
อัดฟางในนาของเรานะคะ
ครับ
เพื่อหนึ่งเราจะลดการเผาตอซังในพื้นที่ของเรา
ครับ
สองทางฟาร์มโคนมเขาก็จะเข้ามาซื้อแปลงนาที่มีฟางของเราเนี่ยไร่ละหนึ่งร้อยบาทนะคะ
ครับ
เราก็จัดสรรเครื่องจักรพวกนี้เข้ามาให้กับชาวนา
โดยเราไม่จำเป็นต้องซื้อเครื่องจักรเหล่านี้ก็ได้เป็นของเขาเลยเขามาจัดการให้เราเสร็จเรียบร้อย
เราไม่ต้องซื้อเองเป็นของเขาเลย ใช่ค่ะ
คือรื้อทุกอย่างปรับหน้าดินให้เรียบร้อยแถมเรายังได้เงินด้วยเขาก็ได้พวกฟางพวกนี้ไปให้สัตว์เขากิน
ใช่ ใช่ ไปให้สัตว์ของเขานะคะ ในส่วนหนึ่งที่มันเปียกฝนมันเอาไปไม่ได้ เขาก็อัดได้ให้เราได้
ครับ
เราก็เอาขึ้นไปคลุมที่สวนเราที่เห็นเมื่อครู่เนี่ยค่ะ
ครับ
ใช่ อันนั้นก็เป็นอีกอีกช่องทางหนึ่งที่เราจะไม่ต้องเผา แล้วก็เริ่มต้นนะคะ ตอนที่เราจะทำครั้งแรกเนี่ย เราก็จะต้องมีการเตรียมดินกันก่อน ก่อนที่เราจะมาดำแบบนี้
ครับผม
นะคะ ก็จะใช้รถตีดินนะคะ
อ่าก็คือแทรกเตอร์ KUBOTA นี่แหละ
ใช่ค่ะ
นะครับ
ใช้ตีดินเพื่อการเตรียมดินที่เราจะเตรียมพื้นที่ให้พร้อมกับการดำนาใช่
ครับ ดำนา ครับ
เราก็ดำนาด้วยรถดำนานี่แหละค่ะ
ครับ ก็คือรถดำนา KUBOTA นี่แหละ
ใช่ค่ะ
แล้วมันสะดวกและมันรวดเร็วกับการใช้คนลงไปดำนาเยอะไหมครับ
โอ้สะดวกกว่าเยอะเลยค่ะ
เราปฏิเสธไม่ได้ว่านวัตกรรมช่วยทุ่นแรง ช่วยผ่อนแรงของเกษตรกรเยอะมาก
ใช่ค่ะเรื่องของแรงงานเรื่องของระยะเวลานะคะ
ครับ
ทันฟ้าทันฝนนะคะแล้วก็ประหยัดค่าใช้จ่าย
ครับผม
จริงๆวันนี้ภูมิใจในตัวเองก่อนว่าในการที่เราได้ยืนอยู่บนผืนดินที่พ่อแม่เราสร้างมา
ครับ
ไม่ต้องขายที่ดินแล้วก็
อืม
ไปเช่านาตัวเองทำอีกอย่างหนึ่งที่สำคัญเวลาเราลงมาทำการเกษตร บอกว่าเอ้ยเหมือนมอนทำแป๊บเดียวเอง เราอาจจะมีทุนอยู่แล้วก็ได้บางคนอาจจะคิดอย่างนั้นแต่จริงๆแล้วทุกอย่างมันเริ่มจากความตั้งใจมากกว่า
ครับ อืม ครับ
เสร็จแล้วเนี่ยเราเราให้เวลาแล้วศึกษาเขาศึกษาวิธีการทำเข้าใจพืชแต่ละชนิดที่เราทำก่อน
อืม
นะคะแล้วเราก็จะทำต่อได้เจอปัญหา
เจอแน่ๆล่ะ
ค่อยๆแก้เจอแน่ๆทุกคนเจอแน่ๆค่ะแต่ค่อยๆแก้ทุก
ครับ
ทุกปัญหามีทางออกอยู่แล้วเอาปัญหามาใช้ร่วมกับสติ
อืม และพี่อมรนี่แหละนะครับ เป็น KUBOTA สามารถไอดอลของเราในวันนี้นะครับ ขอบคุณพี่อมรมากเลยนะครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณกันแล้ว แล้วก็เท่าที่ดูแล้วผมว่ามันน่าจะดีกว่าที่ผมจะทำงานผู้พิธีกรที่ผ่านมา
ใช่
ผมขออนุญาตมาสมัครงานที่นี่ มีอะไรให้ผมช่วย
ได้รับเลยค่ะมีทุกอย่างเลยค่ะเดี๋ยวเราเริ่มแต่ตัดหญ้ากันก่อนเลยแล้วกันนะคะเดี๋ยวเราตัดหญ้ากันเลย
ได้เลยใช่ไหมฮะ เราไม่มีอะไรที่มันเบากว่านี้เหรอฮะ
แบกรถไถแบกเครื่องติดเครื่องเนาะมีอีก
จากการที่เราได้เห็นไร่นี้ของพี่อมรเนี่ยทำให้เราได้เห็นเลยว่า ถ้าเราได้ใช้ความรู้ความสามารถประสบการณ์นะครับ รวมถึงเครื่องจักรกลทางการเกษตรที่มันเหมาะสมกับงานของเราเนี่ยมันสามารถแบ่งเบาภาระเวลารวมถึงแรงงานที่จะใช้ได้เยอะมากเลยทีเดียว เราได้เห็นว่าคนคนหนึ่งที่มีความตั้งใจเนี่ยใช้เวลาไม่ถึง ห้า ปี แต่สามารถสร้างอาณาจักรของตัวเองได้ยิ่งใหญ่ขนาดนี้ ผมว่ามันไม่ใช่เรื่องฟลุก มันไม่ใช่ความโชคดีอะแต่มันเป็นความพยายาม ความไม่ย่อท้อ ผมเชื่อว่าความสำเร็จเนี่ยมันเกิดขึ้นได้ไม่ยากครับ ผมและรายการ KUBOTA สามารถไอดอลนะครับยังมีเรื่องราวของเกษตรกรไอดอลอีกหลายท่านเลยทีเดียว อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ กดติดตามที่ช่องสยามคูโบต้ากันด้วย จะได้ไม่พลาดทุกเรื่องราวดีๆ วันนี้ลาไปก่อนแล้วนะครับผม สวัสดีครับ